ณบ้านทรายทอง มีหญิง
มาสะดง
นางหนึ่งชื่อซินเดอเรลล่ากำลังทำความสะอาดบ้าน
คนนี้เหรอ
ทันใดนั้น นางฟ้าก็ปรากฏ เต็มที่มาก
อ่าปิงปิง
อะไรนะ โธ่ช่างน่าสงสาร อะไรวะ
อ่านได้อ่านได้
โธ่ช่างน่าสงสาร ข้าจะให้โอกาสเจ้าไปงานเลี้ยงเต้นรำแต่มีข้อแม้อยู่ว่า เจ้าจะต้องกลับมาให้ทันก่อนเที่ยงคืนเพื่อมาจ่ายค่าโทรศัพท์นะคะ
โอเค เปลี่ยนฉากเป็นงานเลี้ยง
<laughs>
มีงานเลี้ยง พี่โจเลล่าต้องเข้าไปไหม
ไหนเจ้าชายวะอ๋อ <laughs> รั่วชิบหาย
Daro
ยัง
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุดพูดเลย
ไม่หลุดแบบไม่ให้หลุดแบบ เอาดิเอาดิ
รองเท้าหลุด ไปเก็บไปเก็บ
อย่ามาตอแหลรองเท้าของฉัน ฉันจะนางเอกนะ เล่ดิ
ไอ้ภารกิจ
ซื้อมากเลย
อันนี้จบยังจบยัง จบแล้วจบแล้วแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย
ปายค่ะ เอกอิงค่ะ ปีหนึ่ง